ก็นั่นอยู่ ตรงนี้ช่วย กับนายอยู่กลางเท้า นั่นทั้งนี้จะอาจจะ ถูไกล ออกไปน้อย
ดูยาก ระวังที่ทำให้มันได้ชาติไปไว้ดี
มันอยู่เงียบๆอ๋อมันอยู่ ไปตั้งตรงอื่นเนี่ยมันเกะกะใส่บนหินยั่งอยู่แล้วเราตั้งแค่บนหินไม่ต้องไปทำหินเลย แต่มันเป็นจุดเด่นจุดนั่นเลย อย่างนี้เป็นตีราบให้มันปล่อยเป็นตีราบไปที่ออกมาจาก
คือตามธรรมชาติของมัน
แต่ตะวันมองเรามองปากนั้นก็คือเราเห็น ไม่เป็นเรื่องดี อ๋อถ้าทุกคนที่นัวตาเดียวครับ วัด ควนเจดีย์ที่นี่นะครับ มีพิเศษก็คือทุกสิ่งที่เป็น วัตถุนะครับก็คือ ตั้งแต่อุโบสถนะครับก็สร้างบนก้อนหินนะครับโดยที่ไม่ได้มีเสาเข็มนะครับ เป็นการสร้าง แบบ ร่วมมือร่วมไม้ร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านทั้งหมดนะครับ
อืม
ขนอิฐหินปูนทรายขึ้นมาข้างบนก้อนหินนะครับเพื่อมาสร้างอุโบสถ นะครับแล้วก็ ในเรื่องของเจดีย์นะครับเจดีย์ก็ สร้างบนก้อนหินเช่นกันนะครับมี หอระฆังนะครับก็อยู่บนก้อนหิน เชื่อว่าเป็นวิธีการ ในการบริหารจัดการพื้นที่ของคนสมัยก่อนคิดว่าน่าจะใช้ บนก้อนหินเป็นพื้นที่สร้างสิ่งของปลูกสร้าง และที่โล่งๆก็ไว้เป็นที่ใช้สอยอย่างอื่น
ส่วนของอุโบสถและก็หอระฆังจะไม่มีการตอกเสาเข็มนะครับ เพราะ
ครับ
มันอยู่บนหินมีหินแล้วเป็นพื้นฐานที่ว่าเราไม่ต้องลงทุนอะไรมาก
ครับ
กุศโลบายของคนแต่ก่อนนะครับ ผมยังซึ้งเลยนะว่าทำไมต้อง
นะฮะ
เราเกิดมาแล้วก็เห็นแล้วว่าอยู่อย่างนี้นะครับว่าอยู่ทำไมต้องสร้างบนหินแต่นี่ว่าหินนี้ไม่มีประโยชน์กับ
อืม
เอามาใช้เป็นประโยชน์ได้ไปสร้างเป็นหอระฆังเป็นเจดีย์เป็นอุโบสถนะครับ
อืม
มันประหยัดค่าตอกเสาเข็มและ อะไรที่ว่าประติมากรรมที่ว่า คงจะไม่มีในแต่นี้นะครับ
วัดนี้สร้างมานานยัง
ก็ประมาณ 80 กว่าปีนะครับ80 ประมาณกว่า 85 86 ปีแล้ว